เคยได้ยินพระอาจารย์บางท่านกล่าวถึงคำว่าธาตุรู้หรือ ธรรมธาตุไม่ทราบว่าธาตุรู้กับนิพพานเกี่ยวข้องกันอย่างไร ธาตุรู้ก็จิตนั่นแหละนะ ถ้าหากว่าเอาตามความหมายดั้งเดิมที่มีอยู่ในพระคัมภีร์นะ ที่ท่านแบ่งเป็นธาตุคำว่าธาตุทอทงสระอาตอเต่าสระอุเนี่ยนะ ก็มีความหมายว่าเป็น ธรรมชาติภาวะหนึ่ง เป็นธรรมชาติกองหนึ่งนะที่เป็นเอกเทศเป็นต่างหากจากภาวะอื่น จากธรรมชาติชนิดอื่น อย่างเช่นถ้าพูดว่า ดินน้ำ ไฟลมนะแต่ละชนิดเนี่ยเป็นธาตุ ก็จะเข้าใจความหมายได้ว่าดินคือความแข็งไม่เกี่ยวข้องกันกับธาตุน้ำนะที่มีความเป็นของเหลวไม่เกี่ยวข้องกันกับธาตุลมซึ่งมีภาวะพัดไหวหรือว่าไม่เกี่ยวข้องกันกับไฟนะซึ่งมีลักษณะร้อนมีลักษณะอุ่นมีความ เผาผลาญนะครับ ทีนี้ถ้า พิจารณาว่าธาตุมีอยู่เท่านั้นหรือเปล่าไม่ใช่ตามธรรมชาติแล้วยังมีอากาศธาตุอยู่อีก นะ อากาศธาตุนี่ก็เป็นช่องว่างมีแต่ความว่างไม่มี ลักษณะใดๆที่ปรากฏนอกเหนือจากความว่าง นะมีความเป็นช่องว่างอยู่ และอีกอันหนึ่ง เป็นธรรมชาติสุดท้ายซึ่ง วิทยาศาสตร์ไม่ยอมรับ นะเพราะว่าวิทยาศาสตร์ตั้งต้นขึ้นมาด้วยการจับต้องได้พิสูจน์ได้ด้วยมือด้วยตาด้วยหูนะ พูดง่ายๆว่าถ้าหากนอกเหนือไปจากประสาทสัมผัสทั้งห้าเนี่ย วิทยาศาสตร์ยังเข้าไปไม่ถึงนะ เรื่องของธาตุสุดท้ายนี่ก็เป็นธาตุรู้ก็คือวิญญาณธาตุนั่นเองนะถ้าหากว่า เราพิจารณาจากธาตุต่างๆทั้งจักรวาลแล้วมีแต่ธาตุรู้เท่านั้นที่มีความสามารถในการรู้สึกมีความสามารถในการรับรู้นะ ธาตุอื่นๆถูกรู้หมดเลย มีแต่ธาตุ รู้เท่านั้น วิญญาณธาตุเท่านั้นที่มีความสามารถที่จะรู้สิ่งอื่นได้ อันนี้ธาตุรู้กับนิพพานเกี่ยวกันยังไง นิพพานไม่ใช่ ทั้งธาตุดินไม่ใช่ทั้งธาตุน้ำไม่ใช่ทั้งธาตุลมไม่ใช่ทั้งธาตุไฟไม่ใช่อากาศธาตุแล้วก็ไม่ใช่วิญญาณธาตุด้วยไม่ใช่ธาตุรู้ด้วยนะนิพพานคือนิพพานเป็นนิพพานธาตุนะท่านถ้าหากว่า ท่านจะกล่าว เจาะจงนะ เพื่อให้มีความเป็นต่างหากจากกันท่านก็ใช้คำว่านิพพานธาตุ เพื่อที่จะบอกว่านิพพานเป็นธาตุต่างหากจากธาตุอื่นๆด้วยนะครับไม่ได้ มีความเกี่ยวข้องกัน นิพพานถูกรู้ได้ด้วยวิญญาณธาตุวิญญาณธาตุบอกแล้วว่าเป็นสิ่งเดียวในจักรวาลนะที่มีความสามารถรับรู้ธาตุอื่นๆ ธาตุอื่นๆมีความเฉยของมันอยู่อย่างนั้นไม่รู้สึกรู้สาไม่มีความยินดียินร้ายนะว่าตัวเองจะเป็นยังไงแต่วิญญาณธาตุสามารถมีความยินดียินร้ายได้เมื่อเห็นธาตุอื่นๆมีอันเป็นไปนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ายึดถือยึดครองอยู่ว่าธาตุนั้นๆนะมีความเกี่ยวข้องกับตนเป็นของตนเป็นเครือญาติของตนเนี่ยอย่างนี้ก็จะมีความเดือดร้อนมีความกระวนกระวายได้มีความปรุงแต่งไป นะคือไม่ใช่รู้อย่างเดียวมีความปรุงแต่งไปเกิดความรู้สึกเป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้างเนี่ยตรงนี้แหละที่ วิญญาณธาตุเนี่ยคือเขาคราวนี้ก็จะไม่เรียกเป็นวิญญาณธาตุแต่จะเรียกเป็นใจนะที่มีความปรุงแต่งได้เป็นจิตที่เป็นกุศลบ้างเป็นอกุศลบ้างนะหรือว่าเป็นใจที่มีความรับรู้นะสิ่งกระทบต่างๆนะแล้วเกิดการปรุงแต่งขึ้นมานะ เป็น ความ กระวนกระวายบ้างเป็นความ เยือกเย็นบ้างเป็นความรู้สึกดีบ้างเป็นความรู้สึกไม่ดีบ้างนี่ตรงนี้คือความแตกต่างนะครับ นี้นิพพานเนี่ย ถ้าหากว่าเรามองเป็นนิพพานธาตุเนี่ยนะแล้วก็นิพพานจะถูกรู้ได้ด้วยวิญญาณธาตุเท่านั้นแต่ว่านิพพานไม่ใช่ที่ตั้ง ของอะไรได้เลย คือถูกรู้ได้อย่างเดียวว่ามีอยู่จริง แต่ไม่สามารถเป็นที่ตั้งของอะไรอะไรได้ไม่สามารถเป็นที่ตั้งของวิมานไม่สามารถเป็นที่ตั้งของธาตุอันเป็นทิพย์ไม่สามารถเป็นที่ตั้งของดินน้ำไฟลม ไม่สามารถเป็นที่ตั้งได้แม้กระทั่งอากาศธาตุดังนั้นถ้าหากใครเข้าใจว่านิพพานเหมือน กับช่องว่างในอากาศนะอันนี้เปลี่ยนความเข้าใจแล้วช่องว่างในอากาศท่านจัดเป็นรูปด้วยซ้ำไม่จัดเป็นนามนะ อากาศธาตุไม่สามารถตั้งอยู่ในนิพพานได้แม้กระทั่ง จิตเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเราปั้นจิตเป็นดวงดวงนะไปรวมจิตรวมกระแสจิตนะให้เป็นดวงดวงได้เนี่ยไม่สามารถเอาจิตนั้นไปตั้งอยู่บนนิพพาน นิพพานมันว่างยิ่งกว่าช่องว่างในอากาศซะอีกนะ แล้วตัวนิพพานเองนะครับก็ไม่มีที่ตั้ง คือนิพพานธาตุเนี่ยไม่ได้ตั้งอยู่ในที่ไหนๆนะมีลักษณะ ที่ไม่มีนิมิตไม่มีที่ตั้ง มีเป็นแต่ความว่างอีกแบบหนึ่งว่างที่ละเอียดยิ่งกว่าอากาศธาตุนะนี่คือลักษณะของนิพพานที่ พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะครับ ดังนั้นใครเข้าใจว่านิพพานคือ อย่างนั้นคืออย่างนี้สีชมพูนะสีแดงสีดำสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมไม่ใช่ทางนั้นนะครับ แล้วก็ไม่ใช่จิตด้วย